สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็พาพ่อแม่พี่น้องมาสูบปลาจ้ะเนี่ย ปลาหนองนี่แหละจ้ะเนี่ย เขาก็ตั้งเครื่องหน่อย คุณพ่อป้าเขียดอยู่พุ่นนะจ้ะพี่น้อง
สวัสดีครับ
มาลุ้นนำกันจ้ะว่าเฮาสิ
สูบปลาพี่น้อง
มีปลาบ่
ปล่อยปลาเด้อปลา
นี่ ถ้าว่าปลาน้อยนะบ่อนหลายอยู่พี่น้อง
ปล่อยหลายอยู่พี่น้อง
ปลาซิวปลากระดี ปลาขาว
สูบบ่โดน แต่ว่าครึ่งชั่วโมงก็แล้ว
แต่ว่านี่เป็นคุ้นๆ อยู่เด้อเนี่ย ที่บ่ตัวใหญ่อยู่พุ่นน่ะ ฮะ มาน่ะ คุ้นๆ อยู่ไหนบ่
บนนี่แล้ว
ลุ้นนำกันจ้ะพี่น้อง มาเบิ่งว่ามันบกแล้วเฮาสิได้ปลาส่ำใด มาจับปลานำกันจ้ามื้อนี้ บกลงหลายแล้วเด้นี่ ปลามันขึ้นมาจ้ะ ปลาค่อบืน หนองอยู่ไฮ่อยู่นานี่แหละจ้ะพี่น้อง แห้งก็เลยสูบ ปลาบ่อน ปลาเข็ง ยังคอรอแล้วพี่น้องบัดนี้ สิได้พาพี่น้องเก็บปลาได้เหมือนกัน แห้งเป็นที่เรียบร้อยแล้ว พุ้นน่ะปลา ปลาน้อยแล้วพี่น้อง ส่งหลายอยู่ ไป ล้างคู่ออกเนี่ย คู่ดำอยู่ บ่ลมเท่าใดดอกมั้ง
บ่ลมเท่าใด
อ่ะ นี่หน่อยเนาะ สิพาพี่น้องมาเอาทั้งพี้ละก่อนจ้ะ เขาสิหื้อไหลลงมา ลงมาสิเนาะจ้ะพี่น้อง หื้อเทิงๆ พุ้นก่อน พอบ้านเสร็จแล้วก่อนพี่น้อง สิหื้อหม่องนี้ก่อน จักสิเอาปลาได้เบิดบ่ดอก มันเป็นสนมหลายโพด ขึ้นไปเทิงพุ้นก่อนบ่ ไปจกเทิงเทิงเทิงพุ้นออก มาท่านใดพี่น้อง หมุนดังกึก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 กิน จมขึ้นฟังนะดอก งูไม่ออกก่อน ติดที่ตม
บุญมาดูติดตมมันนี่นะ
บ่ใส่กับบ่ได้แล้วมันสิบาดขา ปลาเจ้ นกอยู่ดอกพี่น้องเพราะว่า นั่นเด้ มันไปเคียงอยู่ในหูน่ะอันละ นี่ก็บอกไม่ไผ่ วิ่งอยู่บ่ เอาหมูมันเป็นกอไผ่นะพี่น้อง เราก็เอากอไผ่ลงนี่แล้วมันก็เลยหกเนี่ย ปลาเค็งตัวนี้แหละว่าหมุนได้ เห็นแล้วปลาคอ
หมุนไปสิ บ่มี
บ่ทันบ่มันเข้ากอไผ่นี่ล่ะมันเข้าไปหันละ นี่แต่ปลาหน่อยนะพี่น้อง
น้ำหลายแล้ว
น้ำมันซึมไว้ อุ้ยยังปลาคอบ่
จังหวะ
อุ้ยปลาคอแท้ๆล่ะ เสียงดังแห้งเลยพี่น้อง
ปลากระเดือดนี่ตัวตรงนี้ตรงนี้ กลางครับ
มันต้องเป็นปลาคอนะฮะ
แม่นอยู่ดอกมันเล่นดูเลยบุญ
ปลาคอมันไปยังละ
นี่มัน ถือไม้ดิ
ไม่รู้แล้ว ก็สิได้สอนเอาละพี่น้องเพอน้ำมันอุ้ยปูปลาใหญ่แท้ๆล่ะพ่อ อู้พ่อ
ไปทางใด
พุ่นน่ะบุยบุยไปทางหลัง
มีฮอดกุ้งมานะ
เสียงดังอยู่ได้ อยู่ในนี่คัก
บ่ทันได้เห็นหันหลังให้
ๆบ่ต้องอยู่ในหม่องนี่ล่ะหม่องเหยียบนี่ หือบ่ไหวพี่น้องมัน ซะเหลือเกินนะ
ตามที่ใส่ก่อน
นั่นตัวนึงเนี่ย นะ มา ไปสอนมึงไม่ก่อนนะ เอาเทียมติดปลาคอใหญ่ โอ้
ก็เดินนี่
แต่เห็นสิก็ไปตากแดดแต่พี่น้องเอาแต่กิน
โอ้มันใส่อีกเนี่ย
แกว่ามันอยู่ในนี่แล้วมันโดด นั่น เอาหารบ่ดี หมุนอยู่ในนี่แหละ
หายากอีเดีย ยามอะไร
ตัวมันเปรๆเนาะ หลีอยู่กับเลี้ยวเลย ปลาข้อโดดออกตัวนึง ไอ้ปลาข้อหน่อยตัวนึง เครื่องปลากก็ดีพี่น้องนี่แต่ตัวใหญ่ๆ อันนี้ไปเก็บเนี่ย น้ำก็สิบ่แห้งเลยพี่น้องมันก็สิซึมมาเรื่อยๆจังซี่ล่ะ บ่เป็นหยังเนาะเอาไว้ถ้ากินปลาอีก
ไว้ถ้ากินรอบไหม
พี่น้องเห็นน้ำบ่น่ะ หัวเสียบกี่เด้น่ะพอได้ป่นอยู่หรอกค่ะ
ได้แท้ๆเลยพี่น้องเลย ปลาคอนี้
สองตัวเลยเด้นี่เด้ตัวนึง
บ่ โอ้โห
แล้วเนาะค่ะ เอาไปหลายกระย่านคั่วบ่เบิดพี่น้อง ไปคั่วปลากันไปเบิ่ง ปลาเฮาบัดเนี่ย ไปล้างก่อน นี่ก็เอาไว้นี่แล้วจ้ะยามบ่มี กินเฮาก็จังมาสอนเอาไปกินได้เนาะจ้ะเนี่ย ปลาก็ยังหลายอยู่ ก็ยังบ่อนอยู่ ขึ้นมาแล้วก็ได้ ไปจ้ะพี่น้องไปล้างตนล้างตัวก่อนบัดเนี่ยเถียงให้เถียงหน้าแล้ว ป่านนี้ก็ได้คั่วปลาแล้วจ้ะบัดเนี่ย กินข้าวสวยแล้วเนาะ ปลาที่เฮา ไปสูบไปสาก็ได้หลายพี่น้อง คั่วบ่แล้วง่ายดอกจ้ะเนี่ย ก็สิคั่วไว้ถ้าหมกไว้ถ้าตากแดดเนาะจ้ะ ตากแดดแน่หมกแน่เสร็จละ พอได้อยากได้กินเนาะจ้ะล้างแล้วเนาะพี่น้อง นี่ละปลาเฮาพี่น้องเอ้ย ปลาคอหน่อย ปลากระดี สิได้หลายอยู่นี่ปลาคอ ปลาคอ5-6ตัว นี่ตัวนึง คั่วบ่แล้วง่ายพี่น้องนี่ เอาซ้ำนี่แล้วจ้ะ ก็ได้หลายอยู่ดอก พออยากพอกินพี่น้อง สำหรับหมองหันก็ เดี๋ยวเขาก็จังไปเอาไหม ยามบ่มีแนวกินยามมาให้มาหน้าเนาะ เราจังไปสอนมากินได้ หมองหันก็ได้ นี่ก็เฮ็ดหมกปลาซิวกินพี่น้องเนี่ย มา กินข้าวสวยนำกัน หมกปลาซิวก็ไว้ตำบักทั่วเนาะจ้ะพี่น้องว่า คนหลายมันสิ เบิดได้ปลาซิว จังได๋ก็ ขอบคุณ FC ขอบคุณทุกการรับชม ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์นะจ้ะ เอาไว้พอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้เฮาสองคนลาละจ้า
แซ่บปาน
พอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับมากินข้าวด้วยกันก่อนพี่น้อง
หมกปลาจ้ะ
โอ้ยคัก
หมกปลาซิว